เบสมาเนี่ยฮะมันจะเป็น เพิ่ม ความหนืดของ sub นะ นั่นแหละฮะตัวนุ่มดุมอะไรประมาณนี้ตัวนี้นะ นี่แล้วก็ฟังนั่นแหละครับผมเพื่อนๆเนี่ยค่อยๆหมุน หมุนขึ้น ตัวที่สองตัวนี้นะฮะตัวถัดมา
กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม
โคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง
สวัส
ซิ่ง
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
จริงอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัด
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมนะฮะก็
ผู้ว่าแวแวบ
พบกันอีกเช่นเคยครับผม
ชูมือพร้อมแดนไล่จะขมับลงตีนมันแล้ว
สายทานซาวครับ
เป็นแกงแกงมีตัวเปิดตัวแทงแดงเต็มกระเป๋าแดงแดงแดง
สำหรับรายนี้ก็นำเอา ปรีแอมแยก sub อิสระหรือ ปรีแอมคาราโอเกะแยก sub อิสระนะ มานำเสนอเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับผมเพื่อนๆครับ
ผู้ว่าแวแวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแปใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จะขมับลงตีนมัน
แบบเพื่อนๆท่านบางคนนะครับยัง การปรับยังไม่เป็นอะไรประมาณนี้นะได้คอมเมนต์เอาไว้แต่คุณภาพเสียงดีอะไรประมาณนี้นะฮะ
โคตรซิ่ง
You are listening to ดี เจ เจ อาร์
ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนี่แหละครับผม
โคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอด
แนะนำในการ ปรับเสียง นะคร่าวๆครับผม
ไล่จะขมับลงตีนมันแล้วยืนมองบน
พอเป็นแนวทางนะฮะพอเป็นแนวทางครับผมนะ
แดงแดงเต็มกระเป๋าแดงแดงแดง
แต่ในคลิปนี้ ผมจะ ไม่พูดถึงเกี่ยวกับการปรับไมค์นะครับผม นะ ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับการใช้ตัวนี้เลยนะครับผม
แต่แต่ไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บวับแวบแวบ
นะใช้เกี่ยวกับ
ชูมือพร้อมแดนไล่จะ
เสียงอย่างเดียวนะฮะเสียงเพลงครับผมปรับเสียงเพลงเพื่อนบางคนบางคนยัง นะ ยังปรับเสียงเพลงไม่ได้ยังปรับเสียงเพลงไม่ไม่เป็นแบบ นะ
You are listening to ดี เจ เจ อาร์ in the mix.
สำหรับการปรับเสียงเพลงนะครับเพื่อนๆครับผมก็ เชื่อมต่อบลูทูธหรือเพื่อนๆจะจะใช้แจ็ค สามจุดห้า ก็ได้ครับผมด้านหลังเสียบสัญญาณเข้า สามจุดห้า แล้วก็เสียบเข้า หกจุดห้า มิลนะ แจ็คใหม่ สามจุดห้า ก็เข้าโทรศัพท์นะ สามจุดห้า ก็เข้าโทรศัพท์แล้วก็ มาฟังเพลงอะไรประมาณนี้ master ครับผมตรงกลางนะฮะ ตัวนี้ master ผมตรงกลางก็ก็ นะผมตรงกลางแล้วก็เปิดไว้แล้ว ตรงกลางนะฮะ ไว้เที่ยงเลยครับผมตรงตรงกลาง master นะฮะตัวใหญ่นะฮะ
You are listening to D J.
อย่าลืมต่อเพื่อนๆบางท่านบางคนยังไม่มี sub เราต่อกลาง กลางแหลมอย่างเดียว นะ กลางแหลมอย่างเดียวแล้วก็ ไปดูกันเลยครับ volume สุดท้ายครับผมนะต่อ volume เรียบร้อยแล้วก็ ปิดตัวนี้กันครับผมปิด volume ทุก volume เลย ปิด volume ทุก volume เหลือแต่ volume master ครับผมเพื่อนๆครับนี่ เพื่อนๆที่ว่า ผมยังปรับไม่เป็นนะเรายังไม่ใช้ไมค์นะเพื่อนๆแบบ ไม่ใช้ไมค์นะผมที่ผมพูดอยู่นะ เราฟังเพลงนะเราจะฟังเพลง เปิดตรงนี้ไว้ เที่ยงครับผม master ปุ่ม volume ใหญ่ๆนี่นะครับไว้เที่ยงครับผมนะ แล้ว volume ตรงนี้ปิดก่อนครับผมปิด ต่อบลูทูธ ต่อบลูทูธนะ ต่อบลูทูธเข้านะฮะบลูทูธ บี ที ห้าจุดศูนย์นะฮะ บี ที ห้าจุดศูนย์ แล้วเราก็ต่อเชื่อมต่อในโทรศัพท์นะมันจะเขียนคำว่า บี ที ห้าจุดศูนย์ แต่ หน้าจอ หน้าจอของ พี แอม ต้องเขียนคำว่า บี ที นะมันจะเขียนคำว่า บี ที เรากดหา บี ที และเชื่อมต่อในโทรศัพท์ บี ที ห้าจุดศูนย์ ครับผมพอเชื่อมต่อเสร็จ เราก็เปิดเพลงนั่นแหละครับผมเปิดเพลงเข้า แล้วก็ หมุน volume มาแรกครับผม volume นะขวาสุดนะ หมุนขึ้นครับผมถ้าหมุนขึ้นแล้วมันจะมี ไฟสัญญาณวิ่งวิดวิดวิดนะฮะ ไฟสัญญาณวิ่งแล้วปิดลง เราทดสอบเรียบร้อยแล้วมันขึ้นแล้วเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเปิด volume power amp นะ เปิด volume power amp สักเที่ยงนะไปเที่ยงก่อนบางตัวบาง บางตัวมันเปิดจำไม่ได้ บางตัวมันเปิดสุดไม่ได้ครับผม
มึงอย่า
บางตัวมันเปิดสุดไม่ได้ครับนะแล้วก็
มึงอย่ามาเฮ็ดโตคออ่อน ลุกมาเบิ่งสาวสำน้อยมันตะเป็ดตะสะอ่อน
เราเปิดไปเที่ยงนะฮะเที่ยงวันแล้วก็ หมุน volume นี้ขึ้น นะ พอหมุน volume ขึ้นแล้วก็ฟังฟังเสียง นะฮะ ฟังเสียงแล้วก็ ลองปรับเบสเนี่ยตัวนี้นะ อันนี้ master เที่ยงนะ ต้องปรับเบสครับผมหนีบตัวนี้ แล้วก็หมุนมาสัก
You are listening to D J J
บ่ายสามครับผมบอกตรงเลยบ่ายสามนะ บอกเพื่อนๆแบบบางท่านบางคนไม่มี sub นะแต่ถ้ามี sub เนี่ยหมุน เราต้องฟังด้วยนะ ถ้ามี sub ต้องฟังด้วยว่ามันจะน้ำเสียงเป็นเช่นไรนะฮะ เพื่อน ถ้าถอด sub ด้านหลังด้วยเนี่ยต้องฟังด้วยนะฮะเวลาเราเปิดครับผม แล้วตัวนี้ตัวถัดเบสมาเนี่ยฮะมันจะเป็น เพิ่ม ความหนืดของ sub นะ นั่นแหละครับตัวนุ่มดุมมุนอะไรประมาณนี้ตัวนี้นะ นี่แล้วก็ฟังนั่นแหละครับผมเพื่อนๆเนี่ยค่อยๆหมุน หมุนขึ้น ตัวที่สองตัวนี้นะฮะตัวถัดมา ตัวถัดมานี่จะ กลางแหลมกลางกับแหลมตัวนี้มันจะ ช่วยให้กลางมีเสียงมิติ นะ
To D J
mid เข้ามาครับผม mid mid low นั่นแหละครับผมจะเพิ่มให้ไม่ให้เสียงกลางของเรามันแห้งจนเกินไปครับผมตัวนี้นะ ทำให้เสียงกลางของเรามีมิติขึ้นครับผมมันไม่ไม่ให้เสียงกลางของเราแบบ แห้งๆแต่ตัวนี้ถ้าหมุนขึ้นมาปุ๊บ มันจะเพิ่มเสียง low เข้ามานิดครับตุมตุมขึ้นมาให้เสียงกลางเรามีมิติ ไพเราะขึ้นครับผม เสียงแหลมก็จะถูกตัด ค่าลงนะฮะ จากเจ๊กๆแบบ บาดหูมันก็จะเพิ่มมีมิติของเสียงแหลมขึ้นมานะฮะ ให้นิ่มขึ้นนะไพเราะขึ้น นะ ตัวนี้นะ ก่อนที่เราจะเปิดพูดใหม่นะฮะเพื่อนๆบางท่านบางคนที่มาใหม่เนอะ
You are listening to D J J R in the mix.
ตัวนี้ master ครับผม นี่ master ส่วนไมค์นี่เราปิดไว้ลงไม่หมดเลยครับผมถ้าเราไม่ใช้พูดถึงว่า ถ้าเราไม่ใช้ถ้าเราปรับเรียบร้อยแล้ว หมุนแต่ volume ไมค์นะฮะถ้าเราปรับเรียบร้อยแล้วแต่ในผมไม่ได้ปรับแล้ว เพราะผมไม่ได้ใช้นะฮะถึงถึงใช้ไมค์ผมไม่ใช้เหมือนเดิมครับผมเพราะ ใช้ที่ mix ส่วนมากจะ ใช้ที่ mix ครับผม ที่ mix จะจะเพราะมากนะ master ครับผมนี่อย่าลืมต่อบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ มันจะเขียนคำว่า บี ที ห้าจุดศูนย์ ครับผม แต่ในหน้าจอของ ปรีแอมป์ นี่ก็จะเขียนคำว่า บี ที นะแล้วก็เชื่อมต่อเปิด master ตรงกลาง ไว้เที่ยงครับผม volume ทุกตัวปิดหมดนะฮะ นี่ ครั้งแรกที่เรายังไม่ไม่เข้าใจปิดหมดเลยครับผมนะฮะเปิดคำว่า บี ที ขึ้น ลองหมุน volume ให้ไฟมันสัญญาณมันวิ่งนะคือสัญญาณเสียงมันเรียบร้อยครับผม นะฮะ volume volume เครื่องเสียง volume power amp เราก็ power amp มาไฟสัญญาณมาเรียบร้อยแล้วเราก็ หมุน volume power amp ขึ้นสักเที่ยงครับผม เที่ยงวัน แล้วก็หมุน ถ่ายทอดเสียงเพลงเข้าไปครับผม นะเปิดถ่ายทอดเสียงเพลงเข้าไปแล้วเราก็ฟังครับผมว่ามันเพราะไหม มันเพราะหรือเปล่านะถ้าไม่เพราะเป็นไง ตัวนี้เบส แล้วก็หมุนขึ้นครับผมนะเบสชอบหนักหนา ชอบหนักชอบหนาชอบบางชอบแน่นไปไหนก็เราเปิดครับผม นี่ แต่ตัวนี้ตัวถัดมา ตัวนี้จะเพิ่มความหนืดนืดดึมดึมแบบ แน่นๆเพิ่มขึ้นมาตัวนี้นะฮะ นี่ แล้วก็หมุนขึ้นแล้วก็ค่อยๆฟังนั่นแหละเพื่อนๆนะ เพื่อนๆแล้วค่อยๆฟัง ที่บางท่านบางคนแบบว่าปรับยังไม่เป็นนะฮะ อย่าเพิ่งหมุนหมดที่ผมบอกปิดไว้ลงไปหมดแล้วค่อยๆหมุนฟัง นะ ตัวถัดมาตัวนี้ มันจะมีนิติสองกลางแหลม ตัวนี้นะตัวถัดมาเนี่ย มันจะทำให้กลางเนี่ยมีนิติขึ้นครับผม นะ เหมือนกับ เสียงมันจะจิกนะเสียงมันจะจิกขึ้นครับผมมันจะเพิ่มความดุดันของเสียงกลางและเสียงแหลม ในตัวนี้นะ เสียงกลางและเสียงแหลมมันจะ มีนิติคือจิกเสียงมันจะไม่แห้งๆเหมือนกับฮอนนะถ้าเราเปิดตัวนี้ขึ้น เสียงจะไม่แห้งถ้าเราปิด เนี่ยปิดไว้อย่างเงี้ย เสียงกลางเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับฮอน นะ เหมือนกับเสียงฮอนนะฮะแล้วไม่เพราะนะถ้าหมุนคือตัวนี้ขึ้นปุ๊บ มันจะมีลูกกระเดี่ยงโป๊ะโป๊ะนะเสียงโป๊ะโป๊ะออกมาในเสียงกลางครับผมนะ เสียงโป๊ะโป๊ะนะ ถ้าเป็นแบบ ตี ตีกลองเสียงป้องป้องแบบออกมาให้มีนิติขึ้นครับผมนะ แล้วแหลม ถ้าเราหมุนตัวนี้ขึ้นปุ๊บ แหลมก็ แบบ แบบนุ่มๆแบบฟังแบบเคลียร์ๆนะตัวนี้นะ นะ นี่ตัวนี้นะ ถ้า กลางยังไม่ชัดกลางยังค่อยไปแล้วก็ค่อยหมุนบูทขึ้นครับผมนี่ ถึงผมบอกปิดไว้ก่อนนะ ถ้ามันค่อยแล้วค่อย boost ขึ้นคือเปิด volume ขึ้นนะเสียงกลางนะ แหลมเหมือนกันครับผมนะ ถ้ามันค่อยแล้วค่อย ค่อย boost ขึ้นเปิดขึ้นนะนี่ ค่อยๆปรับนะแต่ผมบอกตรงๆว่าเสียงดีแน่นอนนะฮะ cross บางตัวสู้ตัวนี้ไม่ได้เลย ยิง cross สองทางนี่จบเลยครับผมสู้ตัวนี้ไม่ได้แน่นอนผมบอกตรงๆเลยนะ สู้ตัวนี้ไม่ได้แน่นอนเพราะตัวนี้มี sub นะเพื่อนๆครับราคาเบาๆนะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท เบานะผมว่าเบาๆครับผม cross ก็ สองพัน up ถึงสามพันนะฮะสองทาง นะ cross สองทางนี่ เริ่มต้น สองพันห้าถึงสอง สามพันห้านั่นแหละครับนะ cross สองทางนะ แต่ cross สองทางไม่มี sub นะเพื่อนๆนะไม่มี sub ถ้าปรับไม่ดีก็ มันไม่ค่อยดุดันนะเพื่อนๆนะแต่ตัวนี้เนี่ย ดุดันแน่นอนนะฮะเพื่อนๆนะ ฟังแล้ว เคลียร์แน่นอนนะเพื่อนๆครับผมตุ้มตุ้มตุ้มแน่นอนนะเพราะมันมี sub นะ sub out ด้านหลังนะเพื่อนๆครับผม sub out ก็เป็นสเตอร์ครับผมไม่ใช่ mono นะฮะ เป็นสเตอริโออีกครับโอ้โหผมบอกตรงเลยว่า ราคาเบาๆนะฮะ แล้วก็บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ด้วยด้วยซ้ำนะฮะเพื่อนๆนะ คุณภาพเบาๆนะฮะไม่ ไม่แพง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะแต่คุณภาพเสียง เกินพันแน่นอนนะ แต่มันเหมาะกับเพื่อนๆนะฮะที่เราแบบ เราไม่มี sub ที่เป็นก้อนต้องการซื้อเป็นก้อนเหมือน ต้องใช้เงินเป็นก้อนซื้อเป็นชุดใหญ่ๆเหมือนกับเขานะฮะอันนี้ผมเอามาแนะนำให้เพื่อนๆแบบ เราค่อยๆทยอยซื้อนะครับผมเดือนนี้แล้วก็ พี เอ็ม พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทแต่ก็ยังมีโค้ดส่วนลดโค้ดส่งฟรีให้เพื่อนๆอีกเช่นเคยสามวันถึงบ้านแน่นอนนะฮะ พี เอ็ม แยก sub อิสระ <coughs> เป็น พี เอ็ม คาราโอเกะนะเพื่อนๆครับผมนี่ตัวนี้นะเป็น พี เอ็ม คาราโอเกะแยก sub อิสระนะฮะ แต่ถ้าเราใช้ pre ใช้ mix มันก็จะเพิ่มมิติ ของเสียงไมค์แล้วก็ ไมค์มันก็จะหนาขึ้นนะแต่ถ้าเราใช้ไมค์ตัวนี้ไมค์ในชุดนี้เสียงก็ใช้ได้ครับผมนะ นะฮะเสียงก็ใช้ได้อยู่แต่พูดถึงว่าถ้าเราแบบ ต้องการให้มันชัดจริงๆแบบ มีเอฟเฟกต์เหมือนกับ mix เรา mix มาครับปัจจุบัน mix สอง channel สี่ channel หก channel แปด channel สิบ channel สิบสอง channel ปัจจุบันนี้ มันมีเอฟเฟกต์นะในตัวแล้วก็ราคาไม่แพงครับผมพันกว่าบาท สองพัน นี่ก็โอ้เสียงดีนะเพื่อนๆครับผม นะฮะ เสียงดีแต่ถ้าเราแบบต้องการมี ออกเซตหรือแบบต้องการมีมอนิ อะไรเขาเรียกว่ามอนิเตอร์หรือแบบยังไงฮะ ให้เอฟเฟกต์ ออกมอยมอนิเตอร์ได้เพื่อนๆต้องสอบถาม นะคนขายด้วยนะบางรุ่นมันบางรุ่นมันไม่ ไม่มีเอฟเฟกต์ออกมอนิเตอร์ถ้าเราไม่ใช้มอนิเตอร์ไม่มีปัญหาครับผมปัจจุบัน เอฟเฟกต์เสียงเพราะครับผมทุกค่ายเลยครับผมปัจจุบันเลยนะของ ของอ่า mix นะอนาล็อกนะฮะไม่ใช่ mix ดิจิตอลนะผมพูดนะ ในสโลแกนถูกตั้งดังดีเช่นเคยนั่นแหละครับผมเพื่อนๆครับผมนะ ตัวนี้ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท แต่ยังมีโค้ดส่วนลดมีโค้ดส่งฟรีนะฮะสามวันถึงบ้านแน่นอนครับผม ปรีแอมป์คาราโอเกะแยก sub อิสระนะครับผมเพื่อนๆนะ